นิดเดียวลูกนะหันมองรับไหวน้องก็อยังดีนะลูกนะขั้แรกครับไอ้เนพอลูกกูจะหัเอาได้นคุณทรับไอ้แหลมก็เลยจำถึงขอบคุณนะนั่นเราอนลนะครับ เ,าาาเป็นสิหน้าตาดีกเนีเป็นสตรีสวยซึ่งยิสวยดียดยเป็นที่หนึ่งสว,สวยไม่ถึงในหน้า ควีมตา,าสวยแามเก็บซากเก้มหวานทั้งใบหน้อสดใสก่อนนับนงองยิงอแสาน រອບคร่อมเฝ้าแต่พองผู้สมคิดถึงจันทร์ราตรีจុងสิ้นพยศหมดเพลือก จะเาเพลงสีไม่ฟาปางิปจะบงเลยชายที่นั่งเคียงคู่ขอร้องไม่ทันรู้ที่ผูมาชายนั่งคู่เียได้

นี่เนี่ยทําไมถึงจ๊อบตะเลมีอ่ะทุกคนไปตรงนี้ร่า